อยู่กันที่เวทีมวยราชดำเนินครับศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่รองของรายการครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการปะทะกันระหว่าง กัปตันทีมศิษย์ ไทยแลนด์ครับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนี่โฟวินศิษย์เจริญทรัพย์หรือว่ามรัตนบัณฑิต คู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับน่าสนใจครับจะจบแบบไหนครับ กัปตันทีมนี่จากจังหวัดสกลนครครับส่วนทางด้านกางเกงน้ำเงินนี่จากจังหวัดปทุมธานี เป็นมวยฝีมือคล้ายๆครับสไตล์ ชิงจังหวะ หลักเหลี่ยมสมองมวย ไอ คิว มวยครับ ไปดูผลงานในอดีตที่ผ่านมาของนักมวยทั้งคู่ครับสามฟอร์มหลังของกางเกงสีแดงครับ สามฟอร์มหลังของเขา ชนะ ที เค โอ ยกที่สามโกไลแอด ปอลุงธนเกียรติ แล้วก็มาสะดุดแพ้ แปลว่าวอวังพรมที่เวทีมวยอตกไฟล่าสุดครับก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้ครับ พลาดท่าแพ้คะแนนแก่นอุบลพอหลักบุญ ที่เวทีมวยรังสิตเมื่อ สี่ เมษายนที่ผ่านมา ส่วนสามฟอร์มของกางเกงสีน้ำเงินครับสามฟอร์มหลังของเขา แพ้คะแนนยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์แล้วก็มาชนะน็อกมาชนะคะแนนเพชรสุพรรณปอประจันศรี ไฟล่าสุดครับพลาดท่าแพ้เพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันหนึ่งที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ความได้เปรียบก่อนชกครับ แอดไลน์ไทเกอร์เจหนึ่งมวยพระยกติ๊บมวยครับให้กางเกงสีแดงครับได้เปรียบ สิบเอ็ดแปด แต่ว่าก่อนเปิดยกที่สามครับชกไปชกมาครับขยับ อยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่สองช่วงตัวขยับเดินเข้าไปครับโฟวินแข้งซ้ายกัปตันทีม แข้งขวาโฟวินนี่ครับบรรยากาศรออยู่ครับโฟวินขยับเดินเข้าไปแข้งขวาแข้งขวาหมัดซ้าย กัปตันทีมขยับแข้งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายยัดเข่าซ้าย เข่าในล็อกยัดเข่าขวาโฟวิน แล้วก็หักทิ้งลงไปเอาละครับเริ่มจะ เดือดขึ้นเรื่อยๆครับบนเวทีตอนนี้ครับขวางหน้าหัก นี่ครับ ระบบหายใจสภาพร่างกายใครจะเตรียมตัวมาดีกันยัดเข่าขวาเสียบเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายหมัดขวาหมัดขวายัดเข่าซ้าย แล้วก็หมดยกที่สามครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ ตามความมันกันต่อครับเกมเวทียกที่สี่ครับคู่รองของรายการศึกเพชรยินดี กัปตันทีมศิษย์ไทยแลนด์แดงน้ำเงินโฟวินศิษย์เจริญทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์ก่อนเปิดตัวยกที่สี่ครับ แอดไลน์ไทเกอร์เจนหนึ่งมวยพยกทิพย์มวยครับขยับให้มาทางด้านมุมน้ำเงินครับได้เปรียบเสมอ โอ้น่าสนใจครับยกต่อจากนี้ไปครับจะจบแบบไหนครับยกที่สี่ ขยับเดินเข้าไปแข้งซ้ายกัปตันทีม แข้งซ้ายแล้วก็หักไม่ลงยัดเข่าซ้าย เข้าในไล่แขนตั้งยัดเข่าขวากัปตันทีมเสียบเข่าซ้ายโฟวิน
วงในมันแทงได้ดีอ่ะ
เสียบเข่าขวา ขยับเดินขาแข้งซ้าย ขยับขยับแข้งขวายังติดบังแข้งขวาโฟวิน เข้าในล็อกเสียบเข่าขวา ไล่แขนกระตุกมาเสียบเข่าซ้ายแล้วก็ยัดเข่าซ้ายโฟวิน
เบียดนะเบียดนะเบียดนะ
เอาละครับบอลล็อกตอนนี้ ยังไม่รู้ผีรู้คนครับจะหมู่หรือจ่าแข้งขวาโฟวินแข้งซ้ายกัปตันทีมกัปตันทีมขยับขยับ แข้งขวาโฟวินแข้งซ้ายคืน ทีบล้ำเข้าไป แข้งซ้ายกัปตันทีมเนี่ยไม่ล้มยัดเข่าขวาแล้วก็หักทิ้งลงไป เอาละครับ ฉีดยาให้หมูน้ำเงินครับสามหมื่นบาทครับถ้าพิจารการกลับมาได้รับการชูมือครับบนล็อกโกนมาเมื่อสักครู่แข้งซ้ายเสียบเข่าขวา ยัดเข่าซ้ายตั้งกำแพงคาไว้ โอ้โหยันจริงๆครับมวยคู่รองของรายการขยับ กัปตันทีมลุยต่อ ทีบ แข้งซ้าย แข้งขวา แข้งซ้ายแข้งซ้ายไม่ถึง แข้งซ้ายเข้าในล็อก เด้งเข่าซ้ายเอาละครับ
มาที่แล้ววันสอง
แข้งซ้ายแข้งขวา
อย่างนี้ไม่ดีนะโควิดอย่างนี้ไม่ดีนะโควิดนะ
เอาละไปรับเยอะๆไม่ดีเหมือนกันครับโฟวินครับ แข้งซ้ายกัปตันทีม แข้งซ้ายเสียบเข่าซ้ายโฟวินขวางหน้า แต่ก็ยังทำอะไรไม่ไม่ถนัดครับโฟวินครับต้องรีบคิดรีบทำมาตอนนี้ปลายยกที่สี่ครับแข้งขวา ขยับขยับขยับ เสียบเข่า แข้งขวา แข้งขวาโฟวินเอาแล้วครับเสียงเชียร์เริ่มมาครับตอนนี้ปลายยกที่สี่ยัดเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายเข้าอะไรเสียบเข่าขวา เสียบเข่าซ้ายโฟวินเอาฮึดเร่งขึ้นมาได้ดีครับเสียงเชียร์มาแข้งซ้ายแข้งขวาแล้วก็หมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ ตามกันต่อครับเกมเวทียกที่ห้ายกสุดท้ายครับคู่รองของรายการ กัปตันทีมศิษย์ไทยแลนด์แดงน้ำเงินโฟวินศิษย์เจริญทรัพย์ ตลาดทรัพย์ก่อนเปิดตัวยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ กลับมาอยู่ทางด้านมุมแดงครับ ได้เปรียบอยู่สามช่วงตัว เอาครับแข้งซ้ายโฟวินจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับ แข้งขวานี่ครับต้องเดินติดถึงตัวก่อนนี่ครับโฟวินครับเสียบเข่าซ้ายขวางหน้ายัดเข่าขวาขวางหน้าฟันศอกขวาเสียบเข่าซ้าย โอ้ต้องชื่นชมกัปตันทีมวันนี้ครับมาดีเหลือเกินครับ เสียบเข่าขวาแข้งขวาโฟวิน แต่ยังพอมีเวลาครับโฟวิน เด้งเข่าซ้าย มีเดินเบียดแข้งขวา เอาครับเอาครับได้สามแข้งเน้นๆครับโฟวิน บรรยากาศรออยู่ยัดเข่าขวาเสียบเข่าขวา เสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าขวา เสียบเข่าขวายัดเข่าซ้ายเอาละครับ โอ้โหมันคู่ขี้สูสีเยี่ยนยีครับมวยคู่รองของรายการ ขยับขยับ แข้งขวาโฟวิน แข้งซ้าย แข้ง นี่พอเข้าวงในก็ตีไม่ชัดเจนครับทั้งคู่ กรรมการสับมือแข้งซ้ายแข้งขวา แข้งซ้ายแข้งซ้ายคืน แข้งขวาโฟวินเสียยัดเข่าขวาเด้งเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้าย แข้งขวาโฟวิน โอ้พอถึงตรงนี้นี่ดูยังไม่ออกว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับ ชอบกันแบบไหนครับคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้ครับสถานการณ์ณตอนนี้ครับ
สิบถึงยี่สิบยก ยกไปได้เลยผมว่า สี่ห้านี่ดูแล้วน่าจะใช้ได้นะ ราชดำเนินนะครับผมกินได้ฮะ
นะครับหมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับรอกรรมการรวบรวมคะแนนชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ ใบที่สองใบสุดท้าย หันไปที่มุม แดงครับเป็นทางด้านกัปตันทีมศิษย์ไทยแลนด์ครับ เชิญเอาชนะคะแนนโฟวินศิษย์เจริญทรัพย์ไปแบบสนุกสุดมันนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมมาสักคลิปนี้ผมก็เราต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ